ค่ะหนึ่งบาทปีสองเก้าจะมีสองสองบล็อกนะคะช่อฟ้าสั้นและช่อฟ้ายาวคือเป็นสองเก้าขายได้หมดทุกบล็อกค่ะอันนี้จะเป็นสองเก้าช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยค่ะก็สภาพก็ใช้ได้อยู่นะคะสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดูพอสออย่างเดียวค่ะสองเก้าขายได้เลยนะคะจะเป็นช่อฟ้าสั้นหรือยาวก็ขายได้แต่แต่ราคาเขาจะต่างกันแค่นั้นเองรับซื้อหมดแต่ราคาต่างกันช่อฟ้ายาวรับซื้อห้าร้อยบาท เหรียญละนะคะหนึ่งบาทเหรียญเดียวนี่ค่ะขายได้ห้าร้อยบาทนะคะหนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้ายาวส่วนเหรียญนี่คือหนึ่งบาทสองเก้าช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นลูกเสือค่ะเหรียญนี้เหรียญที่ระลึกค่ะเหรียญเหรียญปัจจุบันเนี่ยค่ะเหรียญรัชกาลที่เก้า เหรียญที่ระลึกครบรอบเจ็ดสิบห้าปีของการกำเนิดลูกเสือโลกนะคะกำเนิดของของลูกเสือกะของลูกเสือโลกนะคะเหรียญที่ระลึกครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกค่ะเขาไม่ได้บอกกำเนิดเลยครบค่ะของการลูกเสือโลกนะคะเจ็ดสิบห้าปี หลายคนจะเข้าใจจะเป็นหลายคนที่บอกป้านาบอกรับซื้อเหรียญลูกเสือเขาจะเอาลูกเสือที่ที่ไม่ใช่ลูกเสือโลกเนี่ยเป็นลูกเสืออื่นๆน่ะส่งมาเยอะค่ะมีคนเข้าใจผิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะทำอะไรยังไงเราต้องทำความรู้จักกับสิ่งของนั้นๆให้ดีก่อนนะคะอย่างลูกเสือที่เขารับซื้อกันน่ะก็คือแบบนี้ค่ะลูกเสือนิกเกิลห้าบาทห้าบาทกับสิบบาท รับซื้อเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทจริงๆก็ไม่ได้รับซื้อสองร้อยแต่ แบบก็ไม่ค่อยมีอ่ะเนาะสองร้อยห้าสิบป้านาก็ไม่ขาดทุนหรอกป้านาก็ขายออกประมาณนี้สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบก็ยังมีกำไรค่ะก็ได้ให้สองร้อยห้าสิบขายไว้ขายสองร้อยแปดสิบ แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสตังรูทองแดง สตังรูทองแดงรับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะ ปีแปดศูนย์นี่เหมือนจะอ๋อหลายปีค่ะนึกว่าแปดศูนย์ปีเดียวนี่ปีหก หกเก้า แปดศูนย์ ค่ะอันนี้ก็จะมีปีพศเอ้ยพศพศสองสี่เจ็ดแปดสองสี่เจ็ดแปดนี่รัชกาลที่แปดที่เจ็ดที่แปดที่แปดค่ะ สองสี่หกเก้า ก็อยู่ในรุ่นเดียวกันสองสี่เจ็ดแปด สองสี่ สองสี่เจ็ดสอง สองสี่เจ็ดสองเนี่ยค่ะ เหรียญอ่า เหรียญสตังค์รูทองแดงนะคะ รับซื้อเหรียญละแปดบาท ทองแดงรับซื้อแปดบาท นิกเกิลรับซื้อแปดบาท เหรียญเงินรับซื้อห้าสิบบาทค่ะ สตังค์รู